โอเค
ท่านประธานคะ
ครับ
นุชนาถจารุวงศ์เสถียรค่ะ ให้วิโรจน์ถอนคำพูดค่ะ
ครับกับคุณนักที่ว่ารับจ้างนะผมว่ามัน
ถอนก็ได้ครับ
จะสิได้ครับเชิญคุณวิโรจน์ต่อเลยครับ
นะแต่ว่าอยากให้ท่านเวลาก่อนประท้วงเนี่ยร้องกี้กี้สักสองครั้งได้ไหมฮะ
ครับ ครับครับเชิญคุณวิโรจน์ต่อเลย
ท่านประธานคะ ให้ถอนคำพูดค่ะกี้กี้ด้วยค่ะ
อันนี้ยังไม่ถือว่า
ได้
ให้ถอน
ไม่
ครับเดี๋ยว
ค่ะท่าน
ถือว่า
ผมถอนคำว่า
ประธาน
เชิญ
ได้ครับเดี๋ยวผมถอนกี้กี้ให้ครับ พอใจแล้วนะครับจะได้นั่งลงผมจะได้ต่อ
ครับครับเชิญคุณวิโรจน์ต่อเลยครับ
ท่านสสไม่รู้4รู้8ก็อย่างนี้แหละค่ะท่านประธาน
ผม คิดว่าท่านไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะครับที่ประท้วงเชิญคุณวิโรจน์ต่อครับ
ผมว่าท่านประธานต้องเตือนแล้วท่านประธานมนอเตือน 4-5 ครั้ง ท่านวิโรจน์ ขออนุญาตเอ่ยนาม ไหนบอกว่ามีลุงไม่มีเราวันนี้อยู่กับลุงแล้วไม่ใช่เหรอจึงได้ขนองปาก
ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เสียดสี69เต็มๆเลยครับผมทนฟังตั้งนาน
ไม่เป็นไรครับ ครับ
ตบัดสัตว์หรือเปล่า ไหนประกาศบอกว่ามีลุงไม่มีเราวันนี้อยู่กับลุงแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ เอาละครับเดี๋ยวผมวินิจฉัยนะครับพอแล้วครับพอแล้วครับเดี๋ยวผมวินิจฉัยเชิญครับเชิญนั่งลงเลยครับ ครับ
ท่านประธานครับอยู่ดีก็ด่าตัวเองฮะเอา
ท่าน เดี๋ยวท่าน
จะร้องกี้กี้สักสองสามครั้งได้ไหมฮะ
เดี๋ยวนะครับ คือ ท่านประท้วงข้อ69นะครับ คำว่าทุจริตเนี่ยมันมีในยตินะครับมีในยติทีนี้ก็ ท่านวิโรจน์นะครับยังไงก็ลดการเสียดสีนิดหน่อยนะครับเพราะท่านก็ พูดแบบว่าวนเยอะแล้วนะครับวนเยอะแล้วชาวบ้านก็จะงงนะครับเชิญต่อครับ
ท่านประธานครับคำเดียวครับผมไม่ถือสาหาความหรอกครับคำว่ากี้กี้นะ ผมคงจะไม่ไปต่อล้อต่อเถียงกับคนที่กำลังจะถูก
ครับครับครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับกี้กี้แปลว่าอะไร เอ้ยท่านวิโรจน์ลองแปลที่แปลว่าอะไรคือคำว่านี้บางทีมันก็เป็นคำที่มันไม่ควรใช้ในสภาแปลว่าอะไรครับ
มันเรื่องปกติครับไม่ได้คำหยาบคายอะไรครับนะครับเดี๋ยวเล่าแล้วมันยาวครับนะท่าน
แปลว่าอะไร ครับถ้าไม่มีความหมายก็ไม่ควรจะมาใช้นะฮะ เอาต่อเลยครับต่อเลยครับ ต่อเลยครับ
แม่เมื่อกี้ท่านประธานน่าจะให้เขาพูดต่อสักหน่อยนะผมอยากรู้ว่าเขาพูดอะไร
ไม่เป็นไรครับ
อนุญาตไหมฮะ
ได้ครับ
ไม่เป็นไรครับ
อนุญาตไหมฮะผม
คนที่กำลัง
ไม่เป็นไรครับท่านต่อเลยครับ คือยิ่ง เดี๋ยวกินเวลาเพื่อนนะครับเพราะว่าประท้วงกันไปมานี่มันก็เวลาหมดเชิญครับเชิญต่อเลยครับ
ครับ คือผมอยากจะฟังครับว่าสสที่เคยได้ใบเหลืองเนี่ยแล้วเลือกตั้งใหม่แล้วแพ้เขาจะพูด
ท่านเอาต่อเลยครับท่าน อภิปรายต่อเลยครับ นะครับเชิญครับ
ทั้งนิติกรรมอำพรางที่ใช้ตั๋ว PN หนีภาษีการรับให้ มูลค่า 218.7 ล้านบาทย่อมเป็นที่ประจักษ์ว่าคนอย่างแพทองธารชินวัตรมีแต่ความทุจริตเป็นที่ประจักษ์ วันๆเอาแต่เสาะหาช่องว่างทางกฎหมายตักตวงผลประโยชน์เพื่อตัวเองจุ๊บจุ๊บจิ๊บจิ๊บก็เอาเล็กๆน้อยๆก็ไม่เว้น การหนีภาษี ไม่ใช่แค่เป็นนายกไม่ได้นะครับ แค่เป็นประชาชนยังเป็นไม่ได้แพทองธารไม่ใช่แค่จะไม่มีศักดิ์ศรีที่จะลุกเดินยืนนั่งในทำเนียบรัฐบาล แม้แต่ตามถนนหนทางตามตอกตามซอกตามซอยในประเทศนี้คนหนีภาษีอย่างแพทองธารก็ไม่มีหน้าที่จะเดินหน้าตั้งคอตรงสู้หน้าประชาชนได้อีกต่อไป ท่านประธานที่เคารพครับ นายกรัฐมนตรีโดยตำแหน่งแล้ว ยังต้องดำรงตำแหน่งประธานคณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติอีกตำแหน่งหนึ่งด้วย ผมอยากรู้จริงๆว่าคนหนีภาษีอย่างแพทองธารชินวัตรยังจะกล้าแบกหน้าไปนั่งประชุมหัวโต๊ะคณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติอยู่อีกเหรอครับ พฤติกรรมหลีกเลี่ยงภาษีของแพทองธารชินวัตรหลังจากนี้ครับ ต้องมีการร้องไปที่ปปช.แน่ๆ ซึ่งปปช.ก็มีอำนาจตามมาตรา 234 ของรัฐธรรมนูญในการไต่สวนและมีความเห็นต่อกรณีที่แพทองธารชินวัตรฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง และพิจารณาส่งสำนวนและความเห็นไปที่ศาลฎีกาต่อไป ผมเชื่อว่าพฤติกรรมเช่นนี้ยังไงแพทองธารก็ไม่รอด ผมเป็นห่วงก็แต่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่จะยกมือไว้วางใจให้บุคคลคนนี้ยังดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อไป มันจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับท่านประธาน มาดูกันครับในหมวด2ว่าด้วยมาตรฐานจริยธรรมอันเป็นค่านิยมหลักไปดูกันครับและเดี๋ยวจะหนาวครับ ข้อ 19 การคบหาสมาคมกับผู้ประพฤติผิดกฎหมายหรือผู้มีความประพฤติหรือผู้ที่มีชื่อเสียงในทางเสื่อมเสียอันกระทบกระเทือนต่อความเชื่อถือศรัทธาของประชาชนในการปฏิบัติหน้าที่ ก็อาจเข้าข่ายเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงได้เช่นเดียวกันแต่ต้องดูถึงพฤติการด้วย ถ้ามีคนไปร้องครับสสที่ยกมือให้กับแพทองธารก็อาจจะเข้าปิ้งตายตกไปตามแพทองธารไปด้วย แพทองธารชินวัตร ผมฝากท่านประธานผ่านไปถึงแพทองธารชินวัตร การเสียภาษีอย่างถูกต้องเป็นหน้าที่พื้นฐานที่สุดคนคนนี้ยังทำอย่างตรงไปตรงมาไม่ได้ ประชาชนเขาหวังเขาฝากความหวังไว้กับผู้นำแต่สุดท้ายกลับได้โจรใส่อาภรณ์ขุนนางสวมรองเท้าไข่มุก ปากที่ตัวเองเคยพูดว่ามีกินมีใช้ไปพร้อมๆกัน
ท่านประธานคะ ท่านประธานคะ
เชิญครับ
ดิฉันทันตแพทย์หญิงศรียาดาปริมาพันธ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยนะคะท่านประธานคะดิฉันขอประท้วงท่านประธานในข้อที่ 9 ท่านประธานตัด พิจารณาแล้วก็ตักเตือนในข้อ182เรียบร้อยแล้วนะคะท่านสมาชิกผู้อภิปรายยังมีการเสียดสีและนี่หนำซ้ำนะคะไม่มี gender lens เลย คนที่ปัจจุบันเนี่ยนะคะสมาชิกสภาผู้แทนเรารณรงค์ให้ใช้ gender lens ในการที่จะพูดถึง ผู้หญิงพูดถึงเสื้อผ้าหน้าผมดิฉันขอให้ท่านประธานพิจารณาด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับผมวินิจฉัยนะครับ
ท่านประธานครับ ท่านประธานครับขออนุญาตครับ ท่านประธานครับผมขออนุญาตประท้วงท่านประธานครับตามข้อบังคับครับแต่ประท้วงท่านประธานด้วยความเคารพครับ
ข้อไหนครับ
ข้อ9ครับผมให้ท่านประธานได้กรุณาพิจารณานะครับว่าผู้อภิปรายนั้น ได้เสียดสีมาโดยตลอด ซึ่งสภาแห่งนี้และพี่น้องประชาชนนั้นคอยรับข้อมูลข่าวสารจากตรงไปตรงมาแต่คำเสียดสีเนี่ยไม่เกิดประโยชน์ต่อการอภิปรายครับครับผมรังสิกรที่มาตริกะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคภูมิใจไทยขออนุญาตให้ท่านประธานได้โปรดควบคุมการประชุมและวินิจฉัยด้วยครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับผมวินิจฉัยทั้งสองท่านเลยนะครับ คือการอภิปรายเนี่ยนะครับสมาชิกทุกท่านครับพี่น้องทางบ้านเขาจะ พิจารณาตัวท่านเองนะครับว่า ท่านอยู่ใน ลำดับไหนสถานะไหนนะครับการใช้ถ้อยคำนะครับที่เสียดสีใส่ร้าย หรือไม่สุภาพนะครับประชาชนเขาก็ดูอยู่เขาก็ประเมินนะครับเพราะฉะนั้นก็ท่านวิโรจน์ก็ยังไงก็ เข้าสู่ความสุภาพ
ครับ
ครับ
ครับผมสุภาพมาโดยตลอดครับท่านประธานครับ นะ ผมสุภาพมาโดยตลอดนะ
เชิญครับ ต่อเลยครับ
คำทุกคำเนี่ยนะครับที่ใช้ก็เป็นคำสุภาพแล้วก็ปรากฏในหน้าข่าวได้ตลอดเวลาอยู่แล้วครับ
เชิญครับ
แต่ว่าคำว่าทุจริตที่พูดไม่ได้นี่ผมคิดว่าอภิปรายไม่ไว้วางใจไม่ได้แล้วครับ
เชิญครับเชิญต่อครับ
นะครับ เพราะงั้นผมยืนยันนะครับท่านประธานครับ ปากที่คนอย่างแพทองธารเคยพูดว่า มีกินมีใช้ไปพร้อมๆกัน แท้ที่จริงแล้วครับคือการหาช่องว่างทางกฎหมายเพื่อให้มีกินกันเฉพาะกงสีให้ได้อิ่มหมีเฉพาะตระกูลของตัวเอง แพทองธารชินวัตรนายกหนีภาษี ไม่มีศักดิ์ศรีที่จะดำรงตำแหน่งนี้อีกต่อไปแล้ว ได้เวลาออกไปจากตึกไทยคู่ฟ้า
ท่านประธานคะ
กับกงสีที่บ้านจันทร์สองล่าของคุณไปได้แล้วขอบพระคุณครับจบแล้วครับ
ครับมี
ท่านประธานคะ
กี้